ครับ ก็ขอกราบสวัสดีFC นานาพี่ๆอาทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชม นะครับก็กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการมากๆครับก็ผม กระผมคือ ป้าย คนหากินนะครับผมก็วันนี้มารายงานตัวครับผม ห่างหายไปนานนะครับก็ ให้พี่น้องเห็นหน้าตานิดหน่อยช่วงนี้ นะครับก็ ผมก็ได้ไปฉีดวัคซีนมานะครับก็ครบเข็มที่2แล้วนะครับก็ พักผ่อนได้นอนพักผ่อน2วันนะครับก็อาการก็ ดีขึ้นหน่อยนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับก็วันนี้มาพูดคุยนิดหน่อยนะครับพี่น้อง ที่เข้ามารับชมก็แล้วกันนะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมพาพี่น้องมา
ไม่มีอะไรมากมายนะครับพี่น้องก็พาพี่น้องเดินชมนะครับ บรรยากาศ นะครับทุ่งไร่ทุ่งนาเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จครับผม โอ้หน้าตาบ่รอปานใดดอกครับแต่ผมก็หากินมานคือกันนะครับ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่องป้ายคนหากินก็แล้วกัน นะครับ ก็พาพี่น้องเดินชมช่วงนี้ไป ครับก็ ขี่วัวขี่ควายนะครับพี่น้อง ที่เข้ามาชมก็แล้วกันนะครับผม ก็วันนี้พาพี่น้องเดิน เล่นครับ พาพี่น้องเดินชมนะครับเผื่อมีรอยหนูนะครับพี่น้องก็ มัน เพราะว่าน้ำผมใส่
นะผมน่าจะใส่แถวนี้แหละมั้งครับ
แถวนี้แหละมั้ง
นี่ครับแถว ไอ้นี่รอบเป็นรอบวัดนะครับผม นี่ครับ ใส่ได้ ก็ถูกของแก้อยู่นะครับ พี่น้อง ครับควายวัว กินยากินไร นะครับก็ ไม่ค่อยมีคลิปมาช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องมากๆนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็เป็น <coughs> เมื่อวานก็เป็นวันลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะก็ พี่น้องมีความรัก ก็ขอให้ นะครับก็ขอให้รักกันนานๆนะครับผมก็ไป วันนี้
มาหา
ก็มาพูดคุยนะครับไม่ได้มาหาอะไรนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับนี่ครับ
โอ้พี่น้องบรรยากาศนะครับ ยามแลงครับผมบรรยากาศยามแลงนี่พี่น้อง บรรยากาศ ที่บ้านเชียงคงนะครับ ก็ แดดบ่ออกพี่น้องเห็นบ่หลังผมเลย พระอาทิตย์อันนี้อยู่ นะครับ พระอาทิตย์นี่ครับ เห็นหน้าตาผมวันนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมา ให้พี่น้องดูนะครับ ให้ดูหน้าตาวันนี้แล้วก็ บรรยากาศนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ช่วงนี้ก็ฉีดยามานะครับ ก็นอนพักผ่อน2 วันเลยผม ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องมากๆนะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเนาะ เมื่อคืนก็ลงคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ ปล่อยโคมไฟนะครับ โคมไฟกระดาษสากระดาษสีขาวนะครับ ผมก็ ครับ <coughs> ก็ขอจากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝากพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ครับผม กราบสวัสดีครับ